สวัสดีค่ะ ในวันนี้นะคะ JK โน มาแนะนำเป็นที่ดินนะคะ ที่ดินเปล่าเหมาะสำหรับการสร้างบ้านสร้างที่พักอาศัยเลยทีเดียวนะคะ ไม่ต้องถมดินด้วยค่ะตรงนี้นะคะทุกท่าน ห่างจากถนนหลักเพียงแค่ หนึ่งร้อย เมตรค่ะ พิกัดอยู่ที่หนองละลอก อำเภอบ้านค่าย จังหวัดระยองค่ะ แปลงนี้นะคะมีเนื้อที่ หนึ่งร้อยหกสิบหก ตารางวา เจ้าของต้องการขายในราคา หนึ่งล้านบาทนะคะ มีประปา มีไฟฟ้าผ่านถึงหน้าแปลงค่ะ ห่างจากตัวเมืองระยองเพียงแค่ สิบ กิโลเมตรนะคะ ห่างจากอำเภอบ้านค่าย สาม กิโลเมตร ห่างจากถนนเส้นหลัก หนึ่งร้อย เมตร ที่ดินเปล่านะคะ หนึ่งร้อยหกสิบหก ตารางวา ราคา หนึ่งล้านบาท ท่านใดสนใจแปลงนี้ติดต่อผู้ขายได้ตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้เลยนะคะ นัดดูแปลงจริงประกอบการตัดสินใจกันก่อนค่ะทุกท่าน เดินทางไปดูทำเลด้วยตนเองนะคะสำหรับในวันนี้แอดมินลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ